สวัสดีครับและนี่คือเที่ยวกับเวสป้าครับ วันหยุดครับอยากพาไปขี่รถเล่นอยากชวนไปกินหอยหอยดีต้องหอยระยองครับเดี๋ยวจะพาไปกิน หอยแมงภู่ตัวใหญ่หรือตัวเล็กไม่รู้อะแต่ไปดูเคยไปกินครั้งหนึ่งมันใหญ่แต่ตอนนี้ไม่รู้มันเล็กหรือมันใหญ่ไปดูครับเดี๋ยวพาไปกินหอยแมงภู่จังหวัดระยองครับ โคตรร้อนเลยครับไม่ไหว ไม่เดี๋ยวหาซื้อปลอกแขนก่อน รออยู่นี่นะเดี๋ยวซื้อปลอกแขนก่อน
A few minutes later.
เซเว่นนี้ไม่มีปลอกแขนครับ เดี๋ยวไปดูเซเว่นหน้า ร้อนชิบหาย เซเว่นที่สองครับหาปลอกแขนก่อนหาแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย กัน ยู วี ใช่ปะกันปะกัน ยู วี เดี๋ยวไปหาก่อนรอนี่นะเดี๋ยวเขาด่าเอา
A few minutes later.
เซเว่นที่สองครับไม่มีปลอกแขนไปดูเซเว่นต่อไป เซเว่น เซเว่นสามครับ ปลอกแขนไปดูรออยู่นี่นะเดี๋ยวเขาด่า
A few minutes later.
ไม่มี สามเซเว่นไม่มีมันคงไม่มีขายในเซเว่นแล้วมั้ง
นี่เซเว่นมันต้องยังมีเลย
ใช่ไหมนี่ก็ซื้อมาจากเซเว่นนะฝากผู้บริหารเซเว่นนะ ฝากผู้บริหารเซเว่นนะเอาสินค้าตัวนี้มาใส่ด้วยครับให้กับคนขับขี่อย่างพวกเรา
คิดได้ไงซื้อเซเว่น
ก็ ก็มันร้อน โอเคไม่ต้องซื้อแล้วยิงยาวเลยดีกว่า
ก็ไปร้านนี้
อีกหนึ่งเซเว่นไปดู ถ้าเซเว่นนี้ไม่มีก็ยาวเลยเพราะว่ามันใกล้ถึงแล้ว ลืมแนะนำครับมอส พี เอ็กซ์ วันนี้เอาคันไหนมาครับ
พริกหวานครับ
<laughs> มันร้อนจัดเปลี่ยนแผนก่อนไปกินหอยพาไปร้านกาแฟก่อนแล้วกันเย็นๆไป
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำ
พี่หนูว่าไม่มั่นคงอ่ะ
ร้อนจัดครับเปลี่ยนแผนครับเข้าร้านกาแฟก่อน โคตรร้อนเลยระยอง
เออบ้านกูไฟไหม้อีกแล้วเอ้ยไม่ใช่บ้าน
เฮ้ย ไอ้ชื่อร้านกาแฟอะไรสัน
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
ชื่อร้านกาแฟอะไร
ไม่รู้อะไรเมอร์รี่
ชื่อร้านกาแฟไม่รู้ครับ
เมอร์รี่ครับเมอร์รี่
ชื่อร้านกาแฟเมอรี่ใช่ไหม
เมอร์รี่คริสต์มาส
อยู่แถวแถวเกาะยายชานะครับ
กอก
ไอ้กรอกยายชาครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับร้อนแล้วเดี๋ยวค่อยพาไปกินหอยใหม่ร้อนมาก
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย จงจำ
ต่อครับไปตามหอยเอ้ยไปตามหอย <laughs> ไปตามหาหอยที่ปรารถนากันครับกับวันอาทิตย์วันนี้ครับ วันนี้ก็มีสามคันครับมี พี เอ็กซ์ ครับ แล้วก็สปินนะครับแล้วก็ หกสี่
ให้มาอีกอันหนึ่งแล้ว
เขาแถมมา
โอ้โหเจ้าของร้าน
จะซื้อเขาเขาไม่ขาย
นี่ครับเราจะให้ดูอันนี้คือตัวอย่างที่ดีนะครับในการนะครับ เราควรใส่ใส่หมวก นี่
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
แต่มือเจ็บ
นี่ครับจริงๆแล้วจริงๆแล้วสองคนไม่ได้ใส่หมวกมาครับพอดีมันใกล้แต่เป็นข้ออ้างจริงๆแล้วควรที่จะใส่หมวกกันน็อกแบบนี้นะครับในการขับขี่ แต่อย่าไปตบอะไร เอาโอเคไปดีกว่าปะ
แต่ละคน
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
เฮ้ยมันข้ามไปฝั่งนู้นได้ปะ
ตรงไหนพี่
นู่น
ไม่ได้พี่ฟังสุชาดาเหรอ
เออ
ไม่ได้พี่ จะด่าป่ะ
เออมันอยู่สุชาดานะร้านหอยอ่ะ
เอาแล้วพี่
เออ
เห็นบอกว่าอยู่ใกล้โรงงานกดผมว่าหา
ใช่เอ้ยเรากินเงี้ยถึงแล้วครับร้านที่เรามานั่งกินกัน
อร่อย
<laughs> อันนี้หาดอะไรนะมอส ถึงครับหาดสุชาดาครับและนี่ก็ร้าน ชื่อร้านอะไรนะพี่ ร้านเจมารีครับร้านเจมารี
อืม
อาหารก็ประมาณนี้นะครับ นี่นี่เดี๋ยวพาไปให้ดู ดูบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบติด ชายหาดเลย มองไปด้านนู้นก็เป็นอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ นี่บรรยากาศร้านก็จะเป็นอย่างนี้อาจจะมีเสียงลมนิดนึงนะ นี่แล้ววันนี้จะได้กินหอยหรือเปล่า ไปดูจำนวนรถที่เราเอามากันหน่อยครับ วันนี้เอาคันไหนมาครับเนี่ยวันนี้
เอาสปรินท์มาครับพอดีแรมซ่อมอยู่ครับ
นี่ แลมเบต้า
แลมโบกินี่ไม่ใช่ครับ
<laughs> วันนี้ก็มาสามคันนะครับวันหยุดว่างกันแค่สามคัน โอเคครับเดี๋ยวไปดูเมนูได้เดี๋ยวไปดูหน้าตาอาหารกันว่าเป็นไงไปดูหอยกันว่าหอยที่เขาว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดไหนอร่อยยังไงเนาะเดี๋ยวไปดูครับ อย่างครับหมึกนึ่งมะนาว
ปลาหมึกสีเขา
เฮ้ยเดี๋ยวเรามากันใหญ่ เดี๋ยวนะ
เอากินหมึกโชว์หน่อยเดี๋ยวคำหนึ่งเดี๋ยวกินหมึกโชว์กินหมึกโชว์
อืม
อ่ะเดี๋ยวเบลจะเป็นคนชิมให้นะครับ ตักช้อนเลย
หรือว่าแล้วต้องมาเป็นหม้อ
ช้อนนึงเออ เอาไข่ด้วยอันนี้มันมีไข่ด้วยดิ
คนที่เราไปไหนตอนผู้หญิง
เออไม่มีไข่เลยเออนั่นแหละอากินไงนั่นแหละ
อุ้ย
นั่นแหละนั่นแหละตรงๆไม่ต้องอ้อม
ใช้ช้อนนั้นเลยพี่
ช้อนนั้นเลยอ่ะโชว์หน่อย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง อืมนี่นะครับเน้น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  อ่ะเบลอ่ะ มับเข้าให้ อะไร
ร้อน
เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยครับ
อ่ะเปรี้ยวๆอ่ะ
เหมือนกุ้งเลยครับกุ้งมะนาวใช่ไหมครับ
มือ อืม น้ำพริกกลาง หอยมาแล้วครับมาหอย
วาซาบิเหรอขอได้ด้วยเหรอ
อันนั้นพิเศษ นี่เมนูเด็ดครับหอยเรามาแล้ว
ถามได้ปะ พี่มีวาซาบิไหมอะคะขอขอวาซาบิได้ไหมคะ
ขอวาซาบิด้วยครับ นี่ครับหอยมาแล้ว นี่ แล้วก็มีซีฟู้ด หอยวันนี้ก็เป็นไซส์ที่ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากเดี๋ยวให้ดูก่อน อืม ก็เป็นไซส์ที่ยังไม่ค่อยใหญ่มากเนาะวันนั้นที่ผมมามันมันใหญ่กว่านี้
มึงมอสเหมือนจีบกันใหม่ๆ
เดี๋ยวลองดู
ทำไมอ่ะ มอสครับผมชื่อฮอน
อือหือ คือหอยแมงคือหอยแมงภู่เนี่ยมันสดมากครับแล้วก็ แล้วก็เจอน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แบบ รสชาติดีแต่ว่ามันมีเปรี้ยวๆหน่อย ให้มือเลยนะ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ หน้าพี่ใหญ่ๆว่ะ
แต่วันนั้นที่มามันใหญ่กว่านี้นะนี่นี่มีหมึกอีกอย่าง นี่หมึกใกล้ไปปะเนี่ย
ใกล้
เออว่าใกล้ไปนะ
เออ
อือหือ คือยำมาอร่อย หอยแมงภู่ก็อร่อย แล้วก็ มะนาวมะนาวมะนาวจะออกเปรี้ยวๆหน่อย
พี่เอาอะไรบอกได้นะ
ส่วนกุ้งเนี่ยผมกินไม่ค่อยเป็นกุ้งผ้าแล้วผมของกินไม่ค่อยเป็น เลยลองกินก็อร่อย ตัวใหญ่มากๆมับเลย ตรงๆไม่ต้องแอว
แอบ
ตรงๆไม่ต้องแอว <laughs> ตรงๆไม่ต้องอ้อมเฮ้ยกินน้ำลายบ่อยจังอ่ะ <laughs> อ่ะมับเข้าไปนะ อือหือ อือเป็นไงครับเป็นไงครับ
ตลก มอสชักกลับมาเมื่อกี้
อร่อย
เป็นไงอร่อยไหมรสชาติเป็นไงเล่าเล่านี้ เค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆหรือไง กลมกล่อมโอเคพี่ตอบให้หมดแล้ว <laughs> เอ๊ะกลมกล่อม
หลับตาแล้วอร่อยครับ
โอ้ ลอยลอย อันนี้ครับอีกสูตรหนึ่งครับเอามาจากหม่อมถนัดแดกครับเอาวาซาบิมาผสมกับซีฟู้ด เอาสักครึ่งหนึ่ง นี่ นี่นะครับ อืม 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 อืมน้ำชา โอเคครับ วันนี้ก็วันหยุดครับ เลยมาขี่รถเล่นกัน หาดสุชาดาครับไม่ไกลไม่ไกลจากที่บ้านผมนักก็เลย ขับรถกันมาเพื่อที่จะกินหอยครับแต่วันนี้ก็หอยไซส์ไม่ใหญ่มากแต่ก็ถือว่าผ่านครับวันนี้ โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนละเดี๋ยวจะนั่งกินอะไรกับ ปาดหน้าเขาถ่ายอะไรอยู่ก็ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเลยเออ อืมโอเคครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด อะไรทุกอย่างด้วยนะครับผมลาไปก่อนครับกับเที่ยวกับเวสป้าครับสวัสดีครับ
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกย